ลูกเยอะแยะเลย คือลูกเขาเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องถามพ่อก่อนว่าเก็บได้ไหม อุ้ยดกมากเลย ต้นเล็กนิดเดียวแต่ลูกดกเป็นพวนเลย ดูนะคะ มะนาวในฟาร์มค่ะ ลูกเล็กๆก็กำลังน่ารัก มีอยู่ต้นเดียวนะคะ แม่ปลูกไว้ มะนาวเนี้ยนะคะ อายุเป็น10 ปีแล้วนะคะ เขาจะมีลูกอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ถ้าไม่มีคนเก็บเขาก็ร่วงนะคะ พ่อก็เลยบอกว่าไม่มีใครกิน พี่ธนัทก็จัดเลยค่ะ ก็กะจะเซอร์ไพรส์แฟนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาไปประชุมที่ออฟฟิศนะคะ อยู่ห่างจากฟาร์มประมาณ 10 กิโลอะค่ะ และนี่ก็เป็นดอกไม้สีขาวซึ่งมีพิษนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยพี่ธนัทจะเขียนไว้ให้อ่านใต้คลิป ถ้าใครสนใจเข้าไปอ่านได้ค่ะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เสร็จพนันนัด คุณตั้งไม่อยู่ นะคะ ใส่ตะกร้า คือก็อยู่ฟาร์มนะคะ 2 คนกับพ่อนะคะ ตอนนี้พ่อก็หลับไปแล้วนะคะ พี่ธนัทก็เลยออกมาหาอะไรทำนะคะ คลายเหงาไปอย่างนั้นแหละนะคะ จริงๆก็ตั้งใจที่จะเซอร์ไพรส์ทุกคนในบ้านด้วยนะคะ ว่าพี่ธนัทเนี่ยมาวันเดียวนะคะ แป๊บเดียวมะนาวโหลนต้นเลย ให้ทุกคนตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ เฮ้ย ทำไมเก็บหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ขอบอก เกลี้ยงเลย ได้อยู่ลูกหนึ่ง เกลี้ยงต้นเลย โอ้ยน่าสงสารน่ะ แต่ก็พ่อบอกว่าไม่มีคนกินน่ะ เย่
Oh, I must have left you a beer.
You not surprised. I think you will surprise.
No, I'm not surprised.
แม่พี่ธนัทก็คาดหวังไว้อย่างดีนะคะ ว่าจะได้ยินเสียงอุทาน อุ้ยไปเก็บมาเยอะเลย ได้มาเยอะเลย หรือว่าเก็บหมดต้นเลยเหรอ อะไรประมาณนี้ มีเสียงตกใจ มีประโยคอุทานอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าเงียบกริบเลยนะคะ <laughs> และนี่คือไลฟ์สไตล์ของพี่ธนัทนะคะ เวลามาที่ฟาร์มก็มาคุยกับไก่คุยกับวัวนะคะ เที่ยวนี้ดีค่ะได้มะนาวไปทานเยอะเลยค่ะ